Superstar Idol Awards สองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ซุปเปอร์สตาร์ไอดอลของคนไทยทั้งประเทศ รางวัล Best Y Actress สองพันยี่สิบห้า บี หนึ่ง ออม กรณภัทรจากซีรีส์ใจซ่อนรัก The Secret of Us บี สอง ฟิล์มรัชชานันท์จากซีรีส์ภูโตนิทานดวงดาวความรัก บี สาม เลิฟ พัฒานิชจากซีรีส์ ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียง บี สี่ ฝ้ายพีรยาจากซีรีส์ Blank เติมความว่ารักลงในช่องว่าง บี ห้า ฟรีนสโลชาจากซีรีส์ The Royal ปิ่น ปิ่นภักดิ์ บี หก หลิงหลิงศิริลักษณ์คองจากซีรีส์ใจซ่อนรัก The Secret of Us บี เจ็ด เบกกี้ รีเบคก้าจากซีรีส์ The Royal ปิ่น ปิ่นภักดิ์ สำหรับวิธีการโหวตรางวัล Superstar Idol Awards สองพันยี่สิบห้า วิธีที่ หนึ่ง โหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน และส่งข้อความมาที่หมายเลข สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด ครั้งละ หก บาท โหวตได้ หนึ่ง คะแนน หมายเลข สี่หกแปด เก้าหกหกหก ครั้งละ หกสิบ บาท โหวตได้ สิบ คะแนน วิธีที่ สอง โหวตผ่านระบบออนไลน์ สามารถโหวตได้ทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และวิธีที่ สาม โหวตผ่านคูปอง Big Vote คูปอง หนึ่ง ใบ โหวตได้ ห้าสิบ คะแนน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง Facebook มายาทีวี ใครจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ไอดอลแห่งปี คุณคือผู้ตัดสิน ร่วมโหวตร่วมเชียร์ซุปเปอร์สตาร์ไอดอลของคนไทยทั้งประเทศ โหวตพร้อมกันทั่วประเทศได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด